หรือเขาเรียกว่าสามขานะครับ ตัวนี้เป็นสี่มิลเอ่อสี่นิ้ว มันจะมีสามนิ้วสี่นิ้วหกนิ้วนะครับ ใครใช้แบบไหนก็เลือกเอานะ อันนี้ผมซื้อมาจากแอปส้มนะครับอ่ะเทออกมาจากกล่องนะครับ มันจะมีประมาณนี้ อันนี้สามชิ้นนะสามขา ตัวนี้จะมีหกชิ้นนะครับอ่าอันนี้จับเป็นเซตไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็จะมีน็อตนี่หกตัวนะครับอ่ะไม่ยากเลยนะครับ ดูตามผมนะ จับตัวนี้มานะครับ คู่หนึ่งนะครับอ่ะวางอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะ แต่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะแล้วก็นำน็อตตัวเมียออกมานะ ตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะครับปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็เอ่อสอดเข้าไปอย่างนี้หนึ่งตัว อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเนาะ แล้วก็วางเข้ามาอย่างนี้นะครับ วางเข้ามาอย่างนี้ อ่า แล้วก็นำไอ้ตัวนี้มานะครับ วางข้างในนี้ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปเนาะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นประแจเบอร์แปดนะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่ ดูภาพออกเนาะนะครับ อ่ะ ใส่ให้ครบสาม สามอันนี้นะ ใส่ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงกลางไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหม ตัวแรก ตัวที่สอง ส่วนไอ้ตรงกลางนี้ไม่ต้องใส่นะครับ อ่า ตัวที่สามเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ อ่า เห็นไหม นี่ จะได้เป็นสามทาง หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า ดูง่ายๆเนาะ ถามว่าทำไมผมต้อง เอ่อ ตัดภาพหยุดวิดีโอ เพราะว่าผมไม่อยากทำให้วิดีโอยาวเนาะ บางทีคนที่ดูนี่เขาก็ไม่ค่อยได้ดูเต็มหรอก เขาก็จะกดข้ามข้ามข้ามไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ นะ ใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ ขันตรงนี้ให้แน่นนิดหนึ่งก่อนนะครับ หมุนตรงนี้ให้แน่นนิดหนึ่งนะ ไม่ให้มันโคลงเคลงนะครับ อ่า แล้วก็ทำยังไงเอ่ยนะครับ อ่า จับไอ้ขานี้มานะครับ ไปอย่างนี้นะครับ นะ จะใส่รูบนรูล่างก็ได้นะครับ รูที่หนึ่งรูที่สองก็อยู่ตามความสะดวกของเรานะครับ อ่ะ ก็ใส่มาอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น็อตตัวนี้นะครับ ก็ให้มานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปจับยกอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเนาะ ทุกคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับ นะ นี่ใส่เข้าไป อันนี้ทำให้ดูตรงนี้นะครับ อ่า ดู ปึ๊บ อ่า อันนี้ขาแรกเราแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ครบนะครับทุกคน ใส่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อ่า อันนี้ตัว ตัวแรก ตัวที่สองเสร็จแล้ว อ่ะ มาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็หัน หันเข้าอย่างนี้นะครับ หันไอ้ตัวนี้เข้าหาเรานะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ ยก จะใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะดูไม่ยากเนาะผมก็เพิ่งประกอบครั้งแรกนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่า คุณก็จะได้ตัวสามขาแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่เกลียวตัวนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองทุกคนถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก่อนอื่นอันใดก็ขอให้ทุกคนนะครับ ไปขันให้แน่นนะครับ อ่า ขันน็อตหกตัวนี้ให้แน่นนะครับ น่าจะเป็นประแจเบอร์แปดนะครับทุกคน อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ